สวัสดีครับ โจนะครับ สวัสดีวันยามเย็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ คลิปนี้โจพามารีวิว สิบล้อ อ่า สองเพลาแท่นเตี้ยกันนะครับ อ่ะ ไปเลยครับ อ่า คันนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นสิบล้อสองเพลาแท่นเตี้ย หน้าแหนบหลังถุงลมนะครับ สองเพลาแท่นเตี้ย ดูยังไง อ่ะ แรกๆเลยครับ ดูที่ล้อหน้าเลยครับ ถ้าเป็นยูโรห้านะครับ ล้อหน้าอันนี้ก็จะเป็นสิบน็อต ถ้าเป็นยูโรสี่ก็จะเป็นแปดน็อตนะครับ คันนี้เป็นยูโรห้านะครับ เหมือนเช่นเคย ขากระจกติดที่ประตูนะครับ นี่ ก็เป็นสิบน็อตนะครับ พามาดูคัสซีกันบ้างนะครับ นี่เลย สวยๆเลย ดีเบสยังสวยอยู่เลย นี่ครับ คันนี้เป็นสิบล้อสองเพลา นะครับ แท่นถุงลมนะครับ นี่ คัสซีก็ ยี่สิบเจ็ดเซนนะครับ นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นี่ เจ็ดสปีด มีรีทาร์ดด้วยนะครับ ครับ ก็เป็นยูโรห้านะครับ คันนี้ก็จะมาเป็นชุดแต่งกระจังหน้า เป็นเลสนะครับ กันชนเป็นเลสนะครับ ครับ คัสซีก็สวยเลย พี่ๆเพื่อนๆ หรือลูกค้าท่านใดจะทำเป็นรถล่อง รถ เกี่ยว บรรทุกรถเกี่ยว บรรทุกเทรลเลอร์ สอบถามได้เลยนะครับ นี่ ครับ คัสซีก็ อยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางอู่ด้วยนะครับ ราคาเบาๆครับ อ่าครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า แปด ครับ สวัสดีครับ